สวัสดีครับผมยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม หกแปด นะครับ จะมาถ่ายคลิปสภาพ Squier นะครับในห้องเก็บกีตาร์บางส่วนของผมนะครับ ที่ผมขายไม่ใช่กีตาร์ไม่ดีนะครับ ในนี้มีแต่กีตาร์ดีๆที่ผมเลือกไว้แต่ว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้ set up แต่ว่าก็จะเช็คเหล็กขันคอพื้นฐานหมดแล้วนะครับ อันนี้จะมาดูตัวนี้ครับ นี่ครับไม่มีการแต่งอะไรเพิ่มทั้งนั้นครับ ไม่มีการแต่งภาพเพิ่มทั้งนั้น Squier นะครับล็อตเก่าแล้วก็สีหายาก สีในกล้อง iPhone มันจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ จริงๆมันจะออกอมเขียวๆนะ สีจะเก่ากว่ากว่าใน iPhone หน่อยนึงมันจะออกเป็น mint green นะครับ ออกเป็น mint green ไม่ใช่สีฟ้านะ ออกเป็น mint green แต่บางมุมอาจจะดูเป็นสีฟ้านะครับ มีรอยขนแมวบ้างนะครับ จากการเช็ดนะครับ อย่างแบบสวยนะครับ คันโยก set up ให้โยกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนสปริงให้ด้วยนะครับ pickguard ออกสีครีมไข่ไก่นะครับ สวยงาม สาย touching เตี้ยไม่มี buzz นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำคลิปเสียงให้นะ วันนี้ขอไปไวๆหน่อย อัปโหลด ถ้าคลิปยาวมันจะอัปโหลดนานมาก fingerboard สวยเห็นไหมครับ fingerboard rosewood สีเข้มอ่ะ คือกีตาร์จีนยุคใหม่ๆ มันไม่มีสีแบบนี้แล้วล่ะนะครับ ไม้มันก็จะคุณภาพก็จะลดลงไปนะครับ ทีเด็ดมันอยู่ที่ด้านหลังคอ frame สวยมาก ด้านหน้าคอก็ยังเห็น frame นะครับ เห็นลายไม้ไหมครับ ลายไม้สวยจริงๆตัวเนี้ย หัวโตนะครับ เราเห็นลาย frame ใช่ไหมครับ สวยอ่ะไม่มีการแต่งภาพนะไปแบบ นี่มันจะออกสี จริงๆมันออกสีเขียวนะ สวยนะครับ touching ต่ำนิ่มใสนิ่มปึ๊กเลยครับเนี่ยสบายมากเลย touching ขนาดนี้ไม่น่าเสียงดีได้นะ touching ต่ำอย่างนี้มันจะเสียงบี้นะ ผมปรับคอเพิ่มแล้วก็ปรับสรีระหย่องให้บ้างแล้วนะครับ เสียงก็เลยเปิดได้นะครับ ยิ่งคุณจะปรับคอเพิ่มให้มันโค้งอีกหน่อยก็ยิ่งเปิดกว่านี้อีกครับ สวยครับ รอย crack น้อยร่องรอยนิดหน่อยเอง นี่ไม่ได้มีการเช็ดเลยนะครับ อยู่ในห้องเก็บของเลยขอโทษนะครับ ติดเท้า อ่าริ้วรอยบ้าง รอยเช็ดบ้างธรรมดานะครับกีตาร์ปีเก่าสภาพนี้ก็หายากแล้ว รอย crack น้อยนะครับถ้าไม่มีนะ รอย crack ของสีนะฮะห้องมันรกหน่อยผมไม่ผมไม่ไปถ่ายข้างนอกให้มันสวยๆอะไรเลยนะครับถ่ายแบบในห้องเก็บของเลยให้คุณเห็นว่ากีตาร์ที่ผมถ่ายเนี่ย มันมีอยู่จริงๆร้อยยี่สิบสองตัวครับเท่าที่นับดูดูตรงตัวสิครับ อืมตรงนี้มีรอยสีกระเทาะหน่อยนึงนะครับเห็นไหมอุ้มไม้สวยเนาะปล่อยมาเลยครับ กีตาร์มีร่องรอยคือกีตาร์แจ๋วน้ำหนักกำลังดีไม่เบาไม่หนักจนเกินไป อาจจะวางยากนิดนึงมันมีก้านคันโยกนะ ต้องคอยจับ จริงๆว่าถ้าอยู่ในไฟเนี่ยออกเป็นสีเขียวแต่เวลาถ่ายกล้องออกมาหรือเวลาคุณออกกล้องเนี่ยมันจะกลายเป็นสีฟ้าๆนะครับ จริงๆมันเป็นสี mint green นะ ออกเป็นสีเขียว mint green นะครับ แต่ว่าในกล้อง iPhone อาจจะเป็นสีฟ้านะครับนะครับร่องรอยบ้าง แต่โดยรวมสวยครับนะครับป้าย Squier by Fender มีรอยขนแมวบ้างนะครับสำหรับผมผมเรียกว่าสวยกีตาร์ราคานี้นะ แล้วคุณดู frame คอสิครับ ผมไม่ใช้อะไรถ่ายทำเพิ่มทั้งนั้นครับ ไม่มีการแต่งภาพเพิ่มคุณดูคอเขาสิครับ โอ้โห ทั้งลายเส้นตรงและลายลายขวาง frame เนี่ยมันแบบขึ้น นี่ถ้าเราเช็ด lemon oil หน่อยนะโอ้โหขึ้นปุ๊บเลย โอ้โหดูสิครับการต่อ การต่อไม้แบบสวยมากอะ่ะ เหมือนจะไม่ได้ต่อไม้ด้วยซ้ำนะครับเหมือนจะนะ ต่อไหม ตรงนี้อาจจะน่าจะเป็นลายไม้นะ ช่างมันเถอะนะต่อไม่ต่อมันก็สวยอะนะ อย่าไปซีเรียสมากบางที สวยมากครับทีนี้ number อยู่ครบไป ไปฟังคลิปเสียงกันเลยครับเช็คการใช้งาน จะได้คลิปไม่ยาวดูแลด้วยใจครับผม ห้องรกมาก ครับยืนยันการอัดคลิปต่อเนื่องนะครับ วันศุกร์ที่สิบตุลาคมหกแปดนะครับนี่ใส่เสื้อนะวันนี้ไม่ถอดเสื้อโอเคกีตาร์ต่อเข้า เครื่องตั้งสายให้ดูว่าตั้งสายมาตรฐานนะครับใช้แอมป์กีตาร์แค่สามวัตต์ใบเล็กนะ แล้วก็เสียงแตกใช้ Tube Screamer นี่นะครับ ที เอส แปดศูนย์แปด นะครับ ใส่ reverb ที่ตู้นิดนึงนะครับ ผมจะเช็คอันนี้ดูก่อนเครื่องตั้งสายนะครับสายมาตรฐาน E นะครับคร่าวๆนะ คร่าวๆ twang สวย จะให้คุณดูแค่นี้ครับ touching คุณได้ขนาดนี้เลย เตี้ยมากครับ แล้วเสียงเปิดด้วยนะครับขันคอก็ขันได้ปกติคุณดูสิครับ สายหกถ้าจะติด อยู่แล้วอะแตะนิดเดียวถึง ถึงช่องเลยครับ touching เตี้ยมาก นะครับเราได้เสียง twang เปิดด้วยนะครับเตี้ยมากๆครับ เหล็กขันคอใช้เหล็กขันคอปกติที่ใช้กับกีตาร์จีนทั่วไปได้เลยนะครับสบายมากขันได้นะครับตอนนี้ปรับ setup คอตรงเสียงมันจะปกติคอตรงเนี่ยผมจะไม่ชอบเสียงมัน คอตรงเลยคุณคิดดูนะมันแอนแอนไปอย่างเงี้ยเสียงมันตี fret ตีหมดอะ บี้ทุกตัวให้ราคาเป็นแสนก็ตีบทีนี้รสนิยมความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเราจะไม่พูดถึงมันข้ามมันไปเนาะ ผมปรับให้ มันป่องขึ้นมานิดนึงได้ด้วยตัวนี้ touching เล่นง่ายสายเตี้ยแล้วดันป่องได้ด้วยครับ สายเบอร์ศูนย์เก้านะครับคันโยกโยกกดลงได้แต่ไม่ให้งัดขึ้นนะครับไม่ได้ไม่ได้ตั้งสปริงให้มันลอยนะครับเอาขนาดนี้กำลังดี ถ้าคุณจะโยกมันจะมีเพี้ยนบ้างตามธรรมดานะครับโยกแรงๆแบบกดหนักๆสายหกจะเพี้ยนบ้างคุณต้องนวดสายดีๆ นะครับนวดสายดีๆเยอะๆนะครับ แต่ก็เหมือนเป็นของแถมไปแล้วกันนะจริงๆแล้วคนเล่น Fender ก็ไม่ไม่คิดโยกมากจริงๆมันตั้งให้โยกอิสระก็ได้ผมทำได้นะครับแต่ว่าเสียงมันก็จะเสียความเป็น Strat ไปครับ สมดุลอยู่ตรงนี้ สมดุลตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ครับอ่ะ จะไล่ทุกช่องให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะดังไปปะ แค่นี้ก็พอนะเดี๋ยวยูทูบมันแตก นะครับเสียง twang ใส่ Tube Screamer อยู่นะครับ เสียงนิ่งด้วยอ่ะไล่ทุกช่องให้ดูว่าไม่มี buzz เลยนะครับสายเตี้ยมากนะสายเปล่าสายหนึ่ง สายสอง สายสามสี่ ไม่มี buzz เลยครับกระแทกกำลังดีไปนะไล่ทีละช่องนะสายหนึ่งนะครับเอานี้ลงนะ เกะกะ ดันสายนะครับตั้งแต่สิบสองลงไปนะ เหลือเชื่อไหมครับสายกีตาร์ที่เตี้ยขนาดนี้เสียงเปิดได้ด้วยไม่ตีบไม่บี้มาก แล้วก็ ไม่ buzz เลย แทบไม่ต้องออกแรงเลยอ่ะ มันไม่ต้องไม่ต้องออกแรงอะไรอีกแล้วครับ แต่ผมไม่ถนัดนะมันเตี้ยเกินไปสำหรับผมนะไม่เป็นไร แต่คนหนึ่งเอาไว้เล่นมันจะได้สบายคนอื่นนะครับสายสอง ดันสายนะ สวยงามสามครับ ดันสาย ถึงไม่ขยี้อะไรมันก็ไม่บัสหมดนะครับสายสี่ อ่ะสี่ห้าหกไม่ต้องดันสายนะ กระแทกเฟดหน่อยๆ กำลังสวยให้มัน stop ถ้าตั้งสายเตี้ยขนาดนี้ไม่มีทางเปิดได้แบบนี้ครับแล้วมันจะต้อง buzz มากกว่านี้นะครับอันนี้ดีเลยยอดเยี่ยมนะ fret มันทำมาดีอ่ะ อ่าตัวนี้ไล่ touching ที่เล่นง่าย touching แบบมาตรฐานแต่เสียงเปิดกว่าปกตินะครับ อ้าว ฟังเสียง clean ก่อนนะครับเสียง clean แบบเอา Tube Screamer ออกนะ เดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ครับ ผมขอใส่ reverb ที่ amp นะครับ อ่ะไปเร็ว อ่าเริ่มจากแก๊กล่างก่อนแก๊กล่างสุดนะครับ สายเกะกะจัง ผมจะเพิ่มตรงนี้ครับให้เสียงมันเปิดขึ้นเวลาคุณดีดเบาลงจากเสียงที่มันปลายประกายจ้าจัดๆของ ของตัว bridge เนี่ยมันก็จะละมุนขึ้นเวลาคุณดีดเน้นนะ เล่นแบบพวกเพลงเก่าๆได้ดี แต่เวลาคุณดีดเบาลงมันจะมันจะอ้วนพอดีถ้าคอตรงเกินไปมันทำแบบนี้ไม่ได้ครับ นะครับต้องปรับคอหน่อยแล้วก็ปรับสปริงด้านหลังหน่อยนะครับมันจะช่วยให้ เวลาเบามันจะมันจะหนานวล เห็นไหมครับสวยงามดังเบาได้ดี อ่ามาแก๊กสองครับจะลองเช็คปรับโทนนะ นะครับ volume นะครับ ยอดเยี่ยมนะครับผมจัดการเรื่องวงจรให้แล้วนะครับเรียบร้อยทำให้ใหม่ด้วย ใสแบบเป็นแก้วนะครับคุณตีคอร์ดอะ กดเบาๆเป็น tremolo ได้นะครับกดแรงๆสายหกมันจะเพี้ยนหน่อยนะครับ นะครับ กำลังสวยงามนะ ทำไปให้เกินราคาลิฟต์ครับรับรองแก๊กกลางนะครับ เทเลนะครับเล่นทันที่ ปรับโทนได้นะครับใช้โทนตัวบน โทนตัวล่าง แก๊กกลางโทนตัวล่างลืมไป อ่าครับมาแก๊กผสมกลางกับ neck เมื่อเวลาได้สมดุลมันนะครับคุณสังเกตไหมดีแรงๆมันจะสายคมดีเบาๆมันจะอ้วนหนาแต่ไม่ไม่ได้เบอร์นะดีแรง เบา ตอบรับนิ้วทุกนิ้วได้ดีหมดเลยทัชชิ่งมันแบบ นิ้วก้อยยังยังเสียงออกมาหนาเลยนะครับ ตอบรับดีๆมากนะครับตัว neck ครับจะได้ไม่เสียเวลาเล่นแล้วมันเพลินนะ ตัว neck อันนี้เราเปิดโทนสุดอยู่นะครับ ปิดโทน ผมไม่ได้นวดสายเลยนะผมออกมาแล้วก็เล่นเลยนะครับ อ่ะเปิดโทนสดตัว neck นะครับ เอาไว้กดลงแล้วไวบราโต้นิดหน่อยนะครับ แบบมันเล่นแล้วมันมันอ่ะเวลาเราลดโทนนะครับ อ่ะแก๊กผสมนะ ลด volume ลง คุณเล่นแบบคอร์ดได้หมดเลยอ่ะ ผมขออนุญาตใส่ Tube Screamer แล้วนะครับอ่าวันนี้เราเล่นแต่แบบสบายๆเพราะมากครับตัวนี้เล่น คุณหลับตาฟังอ่ะคุณแล้วคุณบอกซิว่านี่ใช่ ยี่ห้อราคาไม่กี่พันไหม นะครับถ้าคุณใช้ใจฟังคุณจะรู้เลยว่าเสียงมันไม่ใช่ ราคาแค่นั้นนะครับ อ่านี่เอา overdrive ออกนะครับ overdrive ออกแล้วนะเป็นเสียง clean จากตัวมัน สวยงามอ่ะทีนี้เรามาเล่นเสียงแตกแล้วเดี๋ยวจะได้ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับเสียงแตกจากแอมนะครับ อ่า โอเคแก๊กล่างสุดนะครับ YouTube น่าจะแตกนะ ลด volume หน่อย โยกกันโยกได้นะครับแต่ว่ามันจะเพี้ยนบ้างนะแต่ไม่ได้มาก จะเพี้ยนหกบ้างอะไรบ้างเราก็นวดสายดีๆก่อนเล่นนะครับผมไม่มีเวลานวดนะ คือเป็นของแถมไป แก๊กผสมนะครับ โอ้แจ๋วอ่ะ <laughs> แก๊กกลางนะครับ แก๊ก เล็กกับกลางนะครับ ผมกลัวมันจะ YouTube แตกนะ แก๊กไหมครับ ทีนี้เป็นสุดท้ายนะครับ ใช้ตัว boost Tube Screamer boost กับตู้นะครับ ให้ให้คุณดูว่าเวลาเล่นแรงๆเล่นได้ไหมนะครับ นี่ครับ โอเคครับ จะได้ไม่คลิปยาวเกินไป เวลาเราโยกเนี่ยสายมันจะเพี้ยนบ้างอยู่แล้วนะครับ พอเราไม่ได้ set up ให้ ให้มันโยกแต่เราเอาไว้แค่เล่น tremolo นะครับ เอาละครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ซื้อกับผมก็ดูแลด้วยใจ แล้วคุณจะได้เสียงกีตาร์ที่พิเศษ และดูแลแบบนี้ทุกช่องครับ ไม่ให้มัน buzz นะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ